ช่วงนี้ต่อเนื่องเลยครับกับพวกเราฟิวเจอร์แบนด์ครับเพื่อชีวิตกันสักช่วงละกันจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดีอาจารย์แจ็คนะครับนะ วันนี้ยิ้มหน้าบานเลยปกติก็บานอยู่แล้วด้วย นะครับ นะครับวันนี้พวกเราฟิวเจอร์แบนด์ก็รู้สึกรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของ อาจารย์แจ็ค SoundGood นะครับ อย่าเสียเวลาแล้วกันนะครับพี่น้อง เพลงช้าๆสักเพลงหนึ่งแล้วกันครับตรงนี้ Desperado, why don't you come to your sense? You've been slowly swimming so long now. Oh, your heart one, I know you got to listen. This thing that's not present you can hurt you somehow. ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไทยแล้วเศร้า เห็นนาที่ล้างเหลือเพียงแต่ฟางจะลวงข้าวเห็นเขียวเคยเกี่ยวเน็บติดเสา และเน่าใจเรา สะท้อน ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำสองมือข้าเคยหว่านดำฤดูฝนพลำหน้าก่อน แต่ มาปีนี้ฤดีข้าแสนจะสะท้อนเพราะมาไรคู่กอดเคียงหมอนทิ้งให้ข้านอน ละกำ ลอยไทยเอ่ยข้าเคยไทยทา เดี๋ยวนี้เจ้ามาคิดจาก ฝากให้เป็นรอยไทยช้ำเปลี่ยนรอยไทยใหม่ ทิ้งรอยไทยเก่าละกำ อกไหลใครบ้างไม่ช้ำ เมื่อยามเห็นรอยไทยแปล ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานข้าเองก็เหลือจะทาน เพราะมันแสนสุดจะแก้ หมดกำลังใจแล้วเหลี่ยมเอ้ยข้าคงตายแน่ถ้าไทยไปอีกก็กลัวแพ้ เพราะลอยมันแปลเสียแล้ว เรียมเออ
ประกาศสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมรถยนต์นะครับผมหมายเลขทะเบียนวกสองหกหกเจ็ดครับวกสองหกหกเจ็ดกรุงเทพมหานครครับ Honda Accord นะครับผมขยับรถของท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ลอยไทยเอ่ยข้าเคยไทยทา เดี๋ยวนี้เจ้ามาคิดจากฝากให้เป็นรอยไทยช้ำ เปลี่ยนรอยไทยใหม่ ทิ้งรอยไทยเก่า ละกำ อกไหลใครบ้างไม่ช้ำ เมื่อยามเห็นรอยไทยแปล ทุ่งนาด้านนี้คงร้างไปอีกนานข้าเองก็เหลือจะทาน เพราะมันแสนสุดจะแก้ หมดกำลังใจแล้วเหลี่ยมเอ้ยข้าคงตายแน่ ถ้าตายไปอีกก็กลัวแพ้ เพราะลอยมันแปลเสียแล้ว เรียมเออ ขอบคุณครับ Made in Thailand แดนดินไทยลาวเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คนตกทอ
อย่าไปว่าเขานะ
Made in Thailand ก็แดนไทยทำเองจนร้องลำทำเพลงก็ลำลึกลีลาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยหน่าว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย
เอาให้จนลบประกันละ
Made in Thailand นะแฟนจงเข้าใจผลิตผลคนไทยก็ใช้เองทำเองตัดเย็บเสื้อผ้ากางโกงกางเกงกางเกงยีน แล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเอามาคนไทยได้นา
ฝรั่งมาฆ่าได้เลย
ได้
โอ้ยอย่างนี้ฝรั่งก็รวยไปนะสิเฮ้ย
ได้หน้าได้ตากันไปตังไม่ต้องได้พี่น้อง Made in Thailand มาแขวนตามร้านค้ามาติดป้ายติดตาว่า Made in Japan ก็ขายดิบขายดีมีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนทั้งทันสมัยมาจากแมกกาซีนเขาไม่ได้หลอกเรากินหลอกเรานั่นหลอกตัวเอง เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนครับผมขอบคุณครับนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เรียนเชิญอาจารย์แจ็คสาวกูดนะครับนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์แจ็คนะครับนะฮะ
ดีใจมากวันนี้นะมาร่วมงานขอบคุณมากครับ
อ๋อวันนี้น้าแจ็คสบายๆช่วงแรกก็เป็นพิธีการไปหน่อยตอนนี้น้าแจ็ค
สบายแล้วเปลี่ยนเป็นชุดมาเมื่อกี้นี้
อ๋อ อ๋อถอดสูทไปแล้วนะครับ
อ่า
ประทับใจประทับใจมาก
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับผมที่มางานหย่ากับเมียเป็นทางการของผมนะครับ
เฮ้ย อาจารย์แจ็คอาจารย์แจ็ค
ฮะ
อาจารย์แจ็ค
อะไร
บ้านใหม่บ้านใหม่
มันโอ้โหเวลาผมไปแจกการ์ดบ้านงานผมก็บอกเงี้ยทุกบ้านแหละครับผม ทุกบ้านทุกบ้านผมบอกทุกบ้านเลย
อ๋อ อ๋องานงานอะไรนะ
งานหย่ากับเมียเป็นทางการนะครับผม
ไอ้แจ็คผมไม่เกี่ยวนะ
นี่แจ็คแจ็คให้เอสพูดเองนะแจ็คนะ น้องทำให้แล้วนะ
อ๋อเขา
ได้ยินไหมล่ะ อ๋อได้ยินได้ยิน ครับผม
เออ มามางานอาจารย์แจ็คนี่ผมประทับใจตั้งแต่เข้าปากซอยมาเลยวันนี้น้ำตานี่ไหลพรากพรากเลย
อ๋อ ดีใจที่พี่ได้งานมีงานขึ้นบ้านใหม่
ฝุ่นเข้าตาแดงที่ผายว่า
ดีใจกับพี่ด้วยร่วมยินดีกับเขาด้วยวันนี้
อ๋อดีใจ อ๋อครับผมนะฮะ
อ่านะครับผม
บางท่านบางท่านอาจจะมองอาจารย์แจ็คสาวกูดนี่เป็นคนหยิ่งหรือเปล่า
โอ้ย
วิชาไม่ยอมปล่อยหรือเปล่าใครมาถามไม่ยอมบอกที่เข้าใจอันนั้น
ครับ
ถูกแล้วครับพี่น้องครับ
ครับผม
นะฮะ
บางท่านคิดว่าเอ๊ะเห็นไปยืนรับซองตามโต๊ะทักทายแขกผู้มีเกียรติ
ครับ
และดื่มเหล้าใครยื่นก็ดื่มให้อาจารย์แจ็คนี่โอ้โหขี้เมาหรือเปล่า
บอกเข้าไป
ท่านคิดถูกครับ ผมล้อเล่นผมล้อเล่นพี่แจ็คเขาอัธยาศัยดี
อ๋อนะฮะ
นะครับผม
เป็นคนเป็นคนอัธยาศัย
ก็แหนวขนาดโปโลไฟส่องยังสว่างวาบเลยราศีคนเห็นไหมน่ะ เออ
พี่แจ็คเขาเป็นคนง่ายๆเป็นคนติดดินเป็นคนติดดินธรรมดา
ใช่แล้วว่าคนใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย
เออไม่ใช่เพราะเมาอ้วกกันเรื่อยตามดินไปเรื่อย
ติดดินนี่หมายถึงใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับนะ
เอาเหรอ
เออ
วันนั้นเห็น
คนละอย่างกันแล้ว
วันนั้นไปกินข้าวต้มร้านสตังค์
ทำไม ร้านร้านพี่ตั้มร้านพี่ตั้ม
เอาละไม่ตั้ม
ครับผม
ไม่ธรรมดาขู่ธรณีด้วย
<laughs> ทำยังไง
ต้องการไมค์ใช่ไหม
หนูหนู พี่เขากำลังทำการแสดงอยู่ลูกมีอะไรเนี่ย
ที่คุยกันอะให้เล่นแค่นิดเดียว นี่มึงขยี้เขาซะเละ โอ้ กูรู้ว่ามึงต้องการอะไร เยอะแล้วแล้วเล่น ช่วงต่อไปเลย ข้ามตรงนี้ไปเลย นะ ตอนแรกเมียกูไม่คิด ตอนนี้มันเริ่มคิดแล้วมึงเชื่อกู
อย่าเพิ่งไปอีกตั้งหลายคน
ก็เนี่ยกูให้ทุกคนยกเว้นมึงคนเดียว
ตายแล้วทำไมแจ็คพูดอย่างนี้ ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลสำหรับพี่ชายที่แสนดีของเราด้วย
ครับผม
บางท่านเอ๊ะคิดว่าบางท่านมีธุระโทรไปหาพี่แจ็คเห็นพี่แจ็คปิดเครื่องบ้างหรือว่าไม่ยอมรับโทรศัพท์บ้าง
ครับ ครับผม
หาพี่แจ็คไม่ยากครับผม
หาที่ไหนคุณเอส
โพไซดอนครับ